สวัสดีจ้าเซียนเล็ก
ฮัลโหล ครับ
เฮ็ดหยังอยู่เนาะจ้าว่างบ่จ้า
ฟังอยู่ครับ
โอ้ยคือโพดคือคักคือแน่แถสามโตตรงๆหั่นน่ะ
ครับ
โอ้หมานบ่จ้าทางนั้น
โอ้ยก็เห็นบ่หลายเนาะครับ บ่ได้ใส่
<laughs> โอ้ยก็สมพอเซียนเล็กมั่นใจแฮงเนาะงวดนี้เนาะอยากให้เซียนส่องย้ำ
ครับ
FC แน่ว่าซั่นงวดนี้คือสิบ่พลาดว่าซั่นเด้
ครับ
บ่พลาดอีหลีเนาะเซียนเล็กเนาะ
ครับ
เข้าเต็มๆเข้าชุดที่เฮาปล่อยต่องวดเลยแหมจ้า
ครับ
ให้เลข3โตมา3หางมึงดูโอ้ยลักกระถือเป๊ะๆเข้าตรงๆเลยบัดนี้แหม่ งวดนี้เป็นตะคืออีกบ่เซียนเล็กเป็นตะได้อีกบ่จ้า
หมัง ไหนอยู่ครับ
แม่นบ่
โอ้ย ครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวหนูหาหลักฐานเก่าแป๊บหนึ่งนี่ ฟันวิ่งบนเม็ดเดียวแล้วมันนี้งวดเมื่อกี้เนาะเซียนเล็กบอกกับเซียนส่องเนาะวัน
ครับ
บนนี่มันใจแห้งฟันเม็ดเดียวเลยเลขวิ่งกับฟันไปโหลดซีมากคักๆว่าสั่น
ครับ
จับ3โต842 843ว่าสั่นเด้โอ้ยเขาคักเขาแน่ งวดนี้ FC บอกว่าขออีกในเด้อเซียนเล็กว่าสั่นสิตามงวดนี้ล่ะ <laughs> ได้เฮ็ดไว้ไปจ้า
ครับ แต่ว่ายัง ได้แหละครับที่ว่าจับคู่ครับ แต่เอาเลขวิ่งไปก่อนครับ
โอ้ตอนงวดนี้ได้เป็นเลขวิ่งมาก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวให้ FC ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง
ล่างนี่วิ่ง9 กับ 2ครับ
ล่างวิ่งไปที่9กับ2ค่ะ
ครับ หนึ่ง9ครับ
เน้นหนักไปที่เลข9ค่ะ
ครับ บนวิ่ง8ครับ
งวดนี้ฟันเม็ดเดียวอีกบ่จ้ะ
ครับ
โอ
บ้นวิ่ง8
ฟันวิ่งไปที่เลข8เม็ดเดียว
ครับ แต่ว่าให้จับคู่ครับอีกสัก3-4 มื้อละ
บ่มีแยบๆให้ FC แน่จักหน่อยเนี่ยบ่ <laughs> มี
เดี๋ยว
ตอน
ถ้าไปสองคู่ลองมึงนะครับ
โอเคค่ะได้เลยได้เลยเดี๋ยวไอ้การงวดเฮาเดี๋ยวเฮามาเบิ่งใหม่ว่ายังสิเป็นโตเก่าบ่เนาะ แล้วก็เอาชุดเต็มกันเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เอาข้างล่างก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ข้างล่างนี่ 5 9
ข้างล่างจับคู่มี59ค่ะ
69
แล้วก็69ค่ะ
52
มี52
ครับจับให้สามคู่ก่อนนะครับ
โอเคได้เลยค่ะ
เดี๋ยวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับหมวดนี้
ได้ค่ะโอ้ยอย่าเฝ้าไอ้เน้นต้องว่าอะไร <laughs> อันสิ
เอาให้คิดครับคุณครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวให้ FC ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเทิงเซียนเล็กก็สิไปคัดกรองอีกก่อนเนาะ
ครับ
แล้วบนเนจ้าเป็นตะเป็นแปดยังดีงวดนี้
คิดว่าที่83 84นะครับ
งามงามงาม83 84
ครับ
โอ้
คิดมึงนี่ครับ
เว้าถึงงวดเมื่อกี้เนาะ59กับ69นี่ดังแห้งเนาะ เอ๊ะหรือมันสิมาลอยงวดนี้คือเซียนเล็กวายหรือบ่
ครับ มาครับมาเก่านะครับหมด
เด่นแห้งล่างนี่เก่าเนาะจ้ะ
ครับ มาสามศูนย์นะครับ
ค่ะ
มาใน8กับ1มา1จับคู่ให้เพชรหา6หา1ไหมล่ะ
โอ้หนูลืมเบิ่งล่างเบิ่งดูเซียนเล็กนี่เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
ครับ ครับเขาหนึ่ง
โอ้ บนให้วิ่ง4เข้าไปแล้วมันบ่ล่างให้8กับ1เอ้าเลขล่างออก 61กับเข้า1อยู่ตัวนี้
ครับ ครับที่ว่าซื้อหาหนึ่ง
โอ้แมนอยู่แมนอยู่
โอ้จับผิดไปครับข้างล่าง
จ้าโค้งสุดท้ายเซียนเล็กมาฟันหา1เนาะ
ครับ
น่าเสียดายน่าเสียดายโอ้ยบ่เป็นหยังดอกแตก3ตัวไปนี่ก็โพดแล้วล่ะ
ก็ดีใจนักแล้วครับ
<laughs> อะไรนะคะ
ดีไงดีใจน้ำเดียวครับ
โอ้แต่ว่า FC เพิ่นก็แบบว่าบางคนก็เห็นแน่บ่เห็นแน่แต่งวดนี้ล่ะเซียนเล็กส่วนใหญ่ FC สิมาตามงวดนี้จ้ะ งวดนี้ขอเอาอันแคนๆอีกแน่เด้อ3ตัวนี่ขอให้ มาตรงอีกแน่เด้อเอาโต๊ดก็ได้เอาว่าแต่เขา3ตัว
ครับครับครับ
<laughs>
เขาอีกแล้วครับ
แม่นบ่ อันงวดเมื่อกี้นี่ถามก่อนแน่ว่าเป็นหยังเซียนเล็กคือมั่นใจแฮงแท้มีฝันเกี่ยวบ่จ้าหรืออิหยังจั่งใดน้อหรือความรู้สึกส่วนตัว
ฝันว่าเงิน34 บาทนะครับ
โอ้ ฝันดีพร้อมแล้วก็ฝันได้เลขพร้อม
ครับ
โอ้
กับ ไปต่อบัตรคิวจับบัตรคิวนี้ ที่เขาก็โง่
ค่ะ
ก็เลยให้024น่ะ
ค่ะ
บัตรคิวได้ มันไปบอกเรื่องออก843ปี
มาเข้าสูตรคำนวณก่อนเนาะ
ครับ
อ๋อโอ้โค้งสุดท้ายนี่ที่เซียนเล็กมาฟันอีกเที่ยนี่คือฝันมาฝันย้ำอีกจังซี่บ่จ้า
ครับฝันว่าเงิน34 บาทนะครับ
ก็สำพ่อเซียนเล็กมั่นใจแล้วก็ไอ้เน้นย้ำแห้งเนาะโทรหาเซียนส่อง
ครับ
ก่อนเลขสิออกนะตั้งหลายสายตั้งหลายมื้อเนาะ อยากให้ย้ำ
ครับ
อ๋อเป็นจั่งซี้
อีกประมาณสัก ประมาณวันที่13พุ่นนะครับ
บ่ได้เดะเซียนเล็กเดี๋ยวหนูสิโทรไปเอาอันชุดเต็มอีกจักประมาณจัก3-4มื้อที่ฮอดนี่ล่ะเดี๋ยวหนูสิโทรไปเอา
นะ ครับครับ
เอาเลขสามตัวเอาเลขจับคู่มาย้ำอีกเที่ยหนึ่งว่าเซียนเล็กสิย้ำเป็นตัวเก่าบ่หยังสิเนาะ
ครับ
หรือว่า
แล้วจังสิย้ำใหม่
เซียนเล็กถ้าสมมุติว่าพร้อมแล้วก็ กิ่งกลางมาหาหนูก็ได้เดี๋ยวหนูสิได้สัมภาษณ์กัน
ครับ
เนาะ งวดนี้ต่องวดนี้บ่ได้เสียหายบ่ได้เสียเวลานะคะเซียนเล็กมีมาให้ FC ไปเป็นน้ำจิ้มแหน่จักหน่อยอยู่
ครับให้หมานมาตลอดนะครับ
บนวิ่งไปที่8เม็ดเดียวว่าซั่น จับคู่ให้ก่อนเลยนะคะสองหางก็คือ83 84
ครับ
ส่วนเลขล่างนะคะให้วิ่งไปที่9กับ2เนาะเน้นหนักไปที่เลข9พร้อมจับคู่ให้
ครับ
FC นะคะเอาไปลองเสี่ยงฝันหรือถ้าใครชอบก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่เนาะ มี 59 69แล้วก็52เนาะเซียนเล็กเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ สวยงามสวยงามงวดนี้คิดว่าสิภาพปังภาพหมานอีกเนาะเซียนเล็ก
ครับขอให้เป็น มันหวานให้นะครับ
ตอนรับปีใหม่เนาะ
อย่างนี้ ครับ
<laughs> เว้าถึงไอ้เราทั้ง
ไอ้เมื่อเทียนนี่ก็ฮ้อน
ค่ะ ทางบ้านเซียนเล็กมีไผหมานนำบ่จ้ะ
ครับเมื่อ ก็มีผู้หมานนี่อยู่ครับคนสองสามสี่คนเนี่ย
อืม แต่ว่าเลขมันก็
ก็ได้ผู้หลายมันได้เนาะ
เลขก็ออกแบบแปลกๆนิดนึงอยู่แต่ว่ากะเฮาก็ยังเข้าอยู่คือเก่าหั่นล่ะเนาะ
ครับ
<laughs> งวดนี้คือสิถ้าเกิดว่าเอาเดี๋ยวสถิติของเซียนเล็กนี่ถ้าสมมุติว่าได้กลับมาเดินนี่จะ ตามที่เคยเฮ็ดเลขมานี่ประมาณจักงวดติด
ก็ หา6 7 8งวดแล้วครับ
บู๊ยถ้าได้เดินต่อนี่บ่จ้า
ครับ
ป๊าด เอาติดตามเซียนเล็กไปเรื่อยๆนะคะเกาะติดสถานการณ์แถมยังบ่แม่นว่าคำนวณแม่นอีกแถมยังเป็นคนฝันแม่นอีกติ
ครับ
โอ้ยงวดนี้ถ้ามีฝันอย่าลืมกิ่งกลางมาบอกเซียนส่องในเด้อ
ครับ
<laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เซียนส่องจะ ให้ FC ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะคะเดี๋ยวประมาณอีกจัก 2-3 มื้อนะคะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งชุดเต็มกันว่า3ตัวสิมีตัวใดแน่นะคะแล้วก็เลขล่างนี่สิยังเป็นคู่เก่าบ่เนาะจ้ะเนาะเซียนเล็กเนาะ
ครับ
โอเค มื้อนี้ก็ขอขอบคุณเซียนเล็กหลายๆจ้ะที่ได้เอาแนวทางดีๆมาแบ่งปัน FC แฟนช่องบุญนำโชคค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ